สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยค่ะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวส์เวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษก่อนเลยดีกว่า ว่าในเดือนเกิดของคุณเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับคนโสด เปิดหัวมาก็ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญเลยเหมือนมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องของสถานะทางการเงิน หรือว่าสภาวะทางการเงินนะ ขึ้นมา เป็นไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยเนี่ยพอมันมาขึ้นเป็นตำแหน่งที่สามเนี่ยมันกลายเป็นว่าปัญหาของคุณเนี่ยคือการที่คุณไม่ได้ออกสังคมในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะด้วยการที่ตัวคุณเองอาจจะพยายามที่จะเซฟเรื่องของการเงินก็เลยไม่พาตัวเองออกไปเที่ยวไหน ไม่พาตัวเองออกสังคมมากมายนัก เพราะว่าพยายามที่จะเซฟเรื่องของการเงินให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยคนโสดเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการใช้เงินและ หรือเรียกง่ายๆว่า ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนหรือการซื้อของชิ้นใหญ่ที่มันเกี่ยวข้องกับกับเงินจำนวนเยอะ ซึ่งในตอนนี้ชาวราศีเมษเองก็เลยพยายามไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีการออกสังคมเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วยแล้วก็ไพ่แปดดาบ จะเห็นว่าไพ่ใบที่สามเนี่ยมันเป็นไพ่ปัญหาก็คือคุณเองเนี่ยอยู่ห่างไกลจากคำว่ามีคนเข้ามาแวะเวียนในชีวิตเนี่ยค่อนข้างนานละ ค่อนข้างมาก ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลย รวมถึงตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดที่จะมองหาใครแบบจริงจังอะค่ะ ในเดือนเมษายนขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบก็คือยังคงเป็นแบบเดิมก็คือยังไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใครเข้ามามากมายนัก ในช่วงนี้ก็อาจจะยังต้องโสดไปก่อนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบเลยคุณอาจจะแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยค่ะ อาจจะมีเพื่อนคุยก็ค่อนข้างน้อย ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ต่อให้คุณจะเสน่ห์แรงยังไงก็ตาม แต่ในช่วงนี้เรามองว่าชาวราศีเมษเนี่ย เอาแต่เก็บตัวก็เลยไม่ได้เจอผู้คนนั่นเอง คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคนคุยกันค่ะ ว่าในช่วงเดือนเมษายนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวราศีเมษที่มีคนคุยนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่รักตัวเอง มันเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีคนคุยแต่ก็ เอ่อ เหมือนคุยไปงั้นๆน่ะ ไม่ได้คิดที่จะโฟกัสอะไรมากมายนัก แต่ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับมาดูแลตัวเอง เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกภูมิใจที่มีคุณ ในช่วงเดือนเมษาก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้น และตัวคุณเองเนี่ยก็จะแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เกี่ยวกับเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลดีกับคุณในหลายๆด้านค่ะ ส่วนคนที่มีความรัก มีคนรักคน เอ่อ คนรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แคร์ นั่นหมายถึงมีการดูแล มีการเอาอกเอาใจกันเกิดขึ้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นช่วงแห่งการหวาน การมีเวลาให้กันในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคนคุยแล้วก็คนที่มีคู่เนี่ย ความรักเป็นไปในทิศทางที่สวีทหวานหวานแหววกันมากขึ้น หลังจากที่ทุ่มเทกันในเรื่องของการทำงาน มาอย่างเหน็ดเหนื่อยในช่วงที่ผ่านมา คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง และหลังจากนี้ความรักที่คุณจะต้องเจอเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบไหนมา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment แต่เป็นไพ่ Judgment Reverse และเป็นไพ่ มหาดเล็กถือถ้วย Reverse เหมือนกัน เรามองว่าชาวราศีเมษบางคนที่โสดมานานก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีใครบางคนที่เป็นคนอายุน้อยแล้วคุณก็ถูกใจเขามากเลย เพราะเขาเป็นคนคุยเก่ง เป็นคนอารมณ์ดี อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขอะ อยู่ด้วยแล้วเหมือน เหมือนมีการคาดหวังแล้วก็วาดฝันเกี่ยวกับอนาคตที่สวยหรูสวยงาม ดูเหมือนคุณจะถูกใจคนคนนี้ค่อนข้างมากเลย เพราะว่าคุณคาดหวังความสัมพันธ์แบบระยะยาวกับคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะเจอกันเพียงแค่ไม่นาน และในตอนนี้เนี่ยการเจอกันบางคนอาจจะได้เจอกันจากวงสังคมยามวิกาล หรือการเจอกันในครั้งเนี้ยเขาอาจจะแปลไปได้สองทิศทางนะ นั่นก็คือหนึ่งเลยถ้าคุณไม่ได้เจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ในยามวิกาล ก็เป็นการที่คุณกับเขามีข้อแตกต่างทางด้านวงสังคม ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนชอบเก็บตัว ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริง แต่ก็อาจจะไม่ได้ชอบการเข้าสังคมมากนัก แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly แล้วก็ชอบเข้าสังคม เข้าสังคมเก่งนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์มันดูเหมือนกับว่าคุยกันไปได้ดี เพราะว่าเป็นคนชอบคุยชอบ talk ชอบเอ่อเล่าเรื่องหรือว่าเข้ากันได้ ถึงแม้ว่าสังคมจะต่างกัน แต่ว่า มันก็มีมุมที่แตกต่างกันในเรื่องของการที่ว่า บางทีก็มีการขัดแย้งกันบ้าง ในเรื่องของการชอบเอาชนะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยทั้งคู่มีความชอบขิงกันชอบโชว์พาวแล้วก็ชอบเหมือนกับเล่นตัวกันนั่นเองค่ะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความสุขก็จริง แต่มันก็ทำให้รู้สึกค้างคาใจอยู่ตลอดเวลาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่เข้ามาหาเราเพื่ออยากจะเช็คเรตติ้งหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะด้วยท่าทีแล้วก็รูปแบบการเข้าสังคมของอีกฝ่ายหนึ่ง ที่ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก รวมถึงการที่ชอบเอาชนะอะค่ะ เวลาที่คุยกันด้วยความที่ความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่ม อาจจะมีการวางฟอร์มว่าฉันก็มีตัวเลือกนะ เธอก็มีตัวเลือกนะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่แน่นอน ยังดูไม่ชัดเจนกันสักเท่าไหร่ว่าจะเลือกกันหรือเปล่า ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนด้วยความที่คุณไม่ไว้ใจและบางคนเนี่ยค่ะ มันมีแต่การพูดคุยในโลกออนไลน์ มันเลยมีช่วงเวลาแห่งการห่างเหิน หรือมีระยะห่างเกิดขึ้น แต่เท่าที่ดูแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณเองก็ได้ ก็ดูเหมือนกับว่ายังพยายามที่จะ take care ยังพยายามที่จะ take action หรือว่าทำให้บทสนทนาเนี้ยมันไม่ขาดหายไปเลย มันก็เลยยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันจะเป็นการพูดคุยในโลกออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ การมาเจอหน้ากันจริงๆ หรือการมาเผชิญหน้ากันจริงๆเนี่ย ค่อนข้างน้อย สถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะเป็นในรูปแบบนั้น ความสัมพันธ์มันอยู่ในรูปแบบก้ำกึ่งของคำว่าเพื่อน ก็คือมากกว่าเพื่อน พิเศษใส่ไข่มากกว่าคนอื่น แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นแฟนค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษเนี่ย ตัวคุณเองเป็นคนค่อนข้างบ้างาน คุณอาจจะมีเวลาให้กับคนคนนั้นเนี่ยค่อนข้างน้อยหรือแทบไม่มีเวลาเลย ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาค่ะ อาจจะมีการดราม่ากันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการไม่มีเวลาให้กัน ความสัมพันธ์ไม่กล้าที่จะพัฒนากัน เพราะว่าดูเหมือนต่างฝ่ายต่างวางฟอร์มค่อนข้างเยอะค่ะ เลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างต่างไม่รู้ใจตัวเอง เอ้ยไม่รู้ต่างฝ่ายต่างเดาใจอีกฝ่ายไม่ถูกว่าจริงๆแล้วต้องการอะไร เพราะไม่มีการพูดคุยกันแบบเปิดเผยจริงใจต่อกัน มันมีแต่ท่าทางการเก๊กการวางฟอร์มซะเป็นส่วนใหญ่ คนที่คุณมีประเด็นปัญหาด้วยเนี่ย คนที่คุณมีประเด็นปัญหาด้วยเนี่ย เป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีพฤษภ ราศีกุม และราศีมีนค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันค่ะ ว่าทั้งคู่เนี่ยรู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ความรู้สึกของชาวราศีเมษที่มีต่อคนนั้นนะคะ มันคือการที่คุณพึงพอใจกับกับสิ่งที่เขาทำให้แหละ คุณรู้สึกอินกับสิ่งที่เขาทำให้ แต่คุณยังไม่ไว้วางใจ คุณอาจจะไปส่องเขาแล้วเห็นในโลกโซเชียลเหมือนเขามีการคุยกับคนอื่น ซึ่งมันเป็นการที่เขาอาจจะไม่ได้ออกมาชี้แจงกับคุณแบบตรงๆว่าคนนั้นคือใคร และคุณเองก็อาจจะไม่กล้าล้ำเส้นเข้าไปถามเขาด้วย ความรู้สึกของคุณในตอนเนี้ย คุณอาจจะเชื่อในสิ่งที่เห็นโดยที่ยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ผ่านการพูดคุยกันมาก่อน แต่ก็มีการเครียดไปเอง คิดมากไปเองในตอนนี้ ในใจของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบแล้วก็คืออยู่ในรูปแบบของการที่ว่าดูดูไปก่อน แต่ระวังตัว ไม่เอาใจลงไปเล่น พยายามที่จะยั้งตัวเองไว้ไม่ให้ใจเขาทั้งหมด แต่ในตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเขามีอิทธิพลกับตัวชาวราศีเมษพอสมควรเลย เพราะว่าทุกวินาทีคุณรอการติดต่อจากเขา แต่ก็ทำเป็นเหมือนกับว่าฉันมีตัวเลือกอื่นๆ แต่บางคนเนี่ยคือไม่มีหรอก แต่เพียงแค่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันก็สามารถเลือกคนอื่นได้นะ ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีเมษ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีเมษเนี่ย คือเขาก็อยากเข้าหาคุณแหละ เขาเองก็รู้สึกว่าอยากมาเจออยากพูดคุย หรือว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าเขามีความสุขเวลาที่ได้คุยกับคุณค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะเหนื่อยใจกับคำถาม หรือการกระทำอะไรบางอย่างที่มันดูน่าอึดอัดอะ ที่คุณทำให้เขารู้สึกอึดอัดอะค่ะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าการพูดคุยกันในครั้งเนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย มันดูมีความสุขกว่าที่ผ่านๆมา มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ หรือว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากเริ่มก่อน เขาไม่อยากที่จะทำอะไรไปโดยพลการ หรือว่าไม่อยากเล่นเร่งรัดความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเดี๋ยวขอดูนิดนึง เพราะว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับการใช้ชีวิต ด้วยรูปแบบการทำงานเอ่ยอะไรเอ่ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป และอีกอย่างนึงก็คือตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใจคุณคิดยังไง เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วย คุณเองก็เป็นคนประเภทที่ friendly คนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็กลัวว่าคุณจะทำแบบเนี้ยเหมือนกับที่คุณได้ทำกับคนอื่น หรือเรียกง่ายๆก็คือเขากลัวว่าการที่คุณคุยกับเขาเนี่ยอาจจะเห็นเขาเป็นเหมือนเพื่อน หรือว่าคนสนิทคนหนึ่ง เขาซึ่งเขายังไม่มั่นใจว่าคุณคิดยังไงกับเขานั่นเอง คราวนี้เรามาดูไพ่ปิดสรุปในช่วงเดือนเมษากันค่ะว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อไป ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยค่ะอาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น หรือมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความดื้อดึงดันของทั้งคู่นั่นแหละค่ะที่มีการที่ว่าทำเหมือนกับว่าตัวเองมีคนเข้ามาแล้วอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้อาจจะมีเกณฑ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดการนอยเกิดการงอนพยายามที่จะไม่คุยแต่อีกฝ่ายนึงก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วมันเป็นการขัดแย้งประชดกันค่ะในช่วงเดือนเมษายนแต่สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาพูดคุยกันดีๆได้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนี้ยก็จะดูเหมือนถูกลดระดับลงไปอีกอะค่ะ ดูเหมือนในช่วงเดือนเมษาเนี่ย ยังได้คุยกันอยู่แต่ให้ระวังการประชดประชันอะไรบางอย่างที่มันมากเกินไปหรือว่าการเล่นตัวที่มันมากเกินไปอะ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความเชื่อใจอะ มันอาจจะลดระดับลงหรือว่าถูกบั่นทอนลงเพราะว่าความคิดมากไปเองอาจจะทำให้รู้สึกว่าต้องเซฟตัวเอง คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีเมษกันค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าประทานพรคือความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสได้คบกันค่อนข้างสูงนะมีโอกาสได้รักกันค่อนข้างสูงแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยกับการที่เข้ามาในชีวิตคุณ ความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกอย่างเดียวเลยเลยว่า ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักได้รวมถึงใครที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาว่าเฮ้ยเจอคู่สักทีเถอะบางทีคนที่คุณเจอเขาอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้แต่เพียงแค่ว่าเล่นตัวกันมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าใช้ท่าทีในการเข้าหากันน่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยากกันเกินไปหรือเปล่าอันนี้คุณต้องไปปรับแก้ไขหรือว่าลองไปพิจารณาดูค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะเพราะนี่คือดวงโดยรวมนะคะมันอาจจะถูกต้องแค่กลุ่มคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกห้า สำหรับใครที่เข้ามาดูดวงใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนี่ยสามารถแอด ไลน์ Official ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวรายละเอียดในการดูดวง หรือว่าทักทายกันเข้ามาเพื่อจองคิวได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ